โอ้ย มองหน้า
ระวังเด้
มันหัวลงมาพี่น้อง
ระแวง
อะไรมึงเนี่ย บอกนั่งก็บ่มี หัวเป็น
ไปแล้ว
เราจะมางมหอยนะท่านผู้ชม มาพี้ สวัสดีพี่น้องอีกครั้งเนาะ สวัสดี สวัสดี <laughs> ເຂົ້າມາຕິ. ເຮົາຊິມາບຸກໜອງແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາບຸກໜອງອາຈານ. <laughs> ມື້ເຊົ້ານີ້ໄປ ມາເສຍໄວ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ເຮົາໄປສວນຢາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປສວນຢາງເນາະ ແຕ່ວ່າສອງຄົນລາວເຮັດຫຍັງກັນຢູ່ໃນໜອງ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງ. ເຮົາຕາມຕິດຊີວິດເຂົາສອງຄົນເນາະ <laughs> ເຂົາໄປໃສເຮົາກໍນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ຂໍນຳເຮັດຄອນເທັນນຳສອງຄົນເທົ່ານີ້.
ເຮີ້ຍ
ทำอะไรอ่ะ
ຮະ ຈັບຫອຍ ຈັບຫອຍ.
หอยขม
ໂອ້ ຈັບຫອຍ ຈັບຫອຍ.
ຈັບຫອຍ.
ໂອ້
ວ່າມັນຊອ
ເອົ້າ ຢູ່ໃນຫັ້ນມັນມີອີກບໍ່?
ນີ້ ນີ້ໜ່ວຍນີ້
ຫອຍຂົມ
ມັນໜ່ວຍນ້ອຍ.
ອາຈານ ມັນຍັງມີປາ
ໜ່ວຍນ້ອຍແລ້ວມັນຈຶ່ງແຊບ.
ເລາະມານ້ອງ
ມັນມີປາບໍ່? ບໍ່ຮູ້ກັນເບິດ.
ເອົ້າ
ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນມະພ້າວຕົ້ນນີ້
ຈະເອົາບໍ່ໄດ້ບໍ່ຢູ່ປາຍມັນ.
ໂອ້ຍ
ต้นมะพร้าวต้นนั้น
เรา
จะมาเป็นอันนั้นเนาะ <laughs> เราจะมาเป็นท่านผู้ชมที่ดี ມື້ນີ້ເຮົາຕາມຕິດຊີວິດເຂົາສອງຄົນ ຮູ້ສຶກວ່າສອງຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຊົ້ານີ້ໄປສວນຢາງນີ້ເຫັນເຂົາໄປກໍໄປນຳກົ້ນເຂົາພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ເພາະວ່າດຽວສາວສຸກເມືອບ້ານກໍຊິໄປເຫັນກັນກັບສາວພວນນະ.
ເຈົ້າ ສາວຄົນຂີ້ຕົວະບອກມາເກັບເຫັດມາ.
ໂອ້ ເຫັດມັນເຊົ້າ
ກໍຫຼາຍໜຶ່ງຄືບໍ່ເອົານີ້.
ມັນໜ່ວຍນ້ອຍ.
เราจะมานั่งเบิ่งเขาเอาหอย
ເຈົ້າຊິບໍ່ປະອັນແພໄດ້ບໍ່ສະພົນເລີຍ?
ຊິເອົາຈົນດັບເລີຍ.
ເຮີ້ຍ ເຮົາກໍມາຊິກິນໃຫ້ມັນດັບເດ້. ໂອ້
ບໍ່ຕ້ອງຫາຍາກເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫອຍໃນນີ້
ບໍ່ຕ້ອງ
ແບບ
ມັນຈັບໃນໄວ
ກິນບໍ່ເຜື່ອມື້ອື່ນນະ ແບບກິນ
ເຕັມມືຂ້ອຍເລີຍ.
ກິນມື້ນີ້
ຄົນ
ຮະ
ກິນເຕັມມືຂ້ອຍເລີຍ.
ຮ້ອຍ ພົນຮ້ອຍ. ອະໄລໃສ່ກຸ້ງໃຫ້ນ້ອງຕົວນີ້ອີກດິ. ເຮົາມາເຄີຍໃສ່ກຸ້ງ
ເອົານະແມ່ ເຈົ້າກໍໄດ້.
ເຮົາມາໃສ່ກຸ້ງຕອນນັ້ນໄດ້ບໍ່ຄ່ອຍ
ນັ່ງເວົ້າປູປູ
ຄືແບບວ່າເຮົາອັນມານັ່ງເບິ່ງ
ຕາມຕິດຊີວິດຄົນມີຜົວ.
ລົງມາຕິ
ລາຍການໃໝ່ ຕາມຕິດຊີວິດຄົນມີຜົວ.
ເອີຍ ບໍ່ຄືຫຼາຍ
ເນາະ ຢູ່ນຳພີ່ຊິເອົາຂຶ້ນຫາ
ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິລົງນ້ຳນີ້ວະ.
ຄູຢູ່ໂຄກຊິຍັງບໍ່ຄື
ບໍ່ໄດ້ ອັນໃດເຮີ້ຍ
ວ່າຢາກໃຫ້ມັນເພ
ເອີ ກໍວ່າ
ກໍຫຼາຍໜຶ່ງເຮີ້ຍ.
ມັນໜ່ວຍນ້ອຍ
ເອົາຜ້າມາຖາກເອົາ ດູໄປຍັງຊະ.
ເອົາບໍ່ເຖິງ
ພໍແລ້ວເຈົ້າກໍໄດ້.
ເພິ່ນຖືສົ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເພິ່ນຖືສົ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອກເພິ່ນວ່າຄັນຊິຄືເພິ່ນໄດ້ແກ່ອອກໂລດ ແກ່ອອກ ໃສ່ສະລິບລົງນ້ຳ ຢ້ານສະລິບປຽກ.
ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່?
ຊິລົງງົມປາ ຢ້ານສະລິບປຽກ.
ເອົາຄູ່ຈານແດ່.
ມາພີ່ຄູ່.
ອ້າວ ກໍຫຼາຍໜຶ່ງ.
ເອົາ ມັນຢູ່ຜູກກໍຍັງຫຼາຍຄັນຢູ່.
ເອົາ ບອກວ່າສ່ວນນັ້ນມັນໜ່ວຍໃຫຍ່ ເພິ່ນຍັງມີຢູ່.
ດີໄໝ?
ເຈົ້າຫັ້ນພາຂ້ອຍມາ.
ເອົ້າ ເຮົາຈັບເຫັນຕົວໃດມັນໃຫຍ່ກໍເອົາຕົວນັ້ນນະ.
ทำไมมันเยอะอย่างนี้
น้อง
ท่านอยู่บ้านคนนี้เอาเบิร์ดอะไรอยู่บริเกียง
น้องน้องน้อง
น้อง น้องต้นผ้า
เอ้า ตุกถ่อมไปล่ะ
น้องหลังบ้าน
น้องลังบ้าน
หลังบ้าน
ท่านอยู่บ้านคนนี้เอาจนเบิดบริเรือพ่อหน่วยดูได้
หลังบ้าน มันบ่มี พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมางมหอย แม่นบ่
เฮาสิมาถ่ายเบิ่งเขาคุมหอย
บ่ มางมหอยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
มาเบิ่งค่ะแม่นอยู่
ปัญญาอ่อนพี่ดอกเบิ่งโกงผาโกงอะ ถ้าอยากกินของผาเอาจะได้ขี้เหือไปเอาบ่ อู้
มาเหลืองเอาหอย บ่ได้มา
หอย
บอกอะไร
ปลามันแพงเด้อ
บ่ได้แพ้ดอกสิรับนะตัวนี้
จะยังเลี้ยงปลาอยู่บนอาหารอะไรปีนไปซื้อกล่องมา
ฮะ บ่
นี่หอยใหญ่ก็มี
มือกล่องเมายัง เมาน้ำมันเครื่อง
ข่อยบ่ได้มักใหญ่มีน้อยเฮ้ย
มือกล่องเมาน้ำมันเครื่อง
เพื่อนนะ
ตามติดชีวิตคนมีครัว
เพื่อนนะ
อยู่ไส
เฮ้ยกูหน่วยใหญ่สิตัวนี้
เอาเลยเอาเลย
อืม
เอาเลยเอาเลย
ฉันกำลังเข้า
เฮ้ยมาจูบเว้ย
อิหยังนะ
เอ้ยหอยขวงบ่หอยสะดีเออ
หอยกลม
บ่ได้เอาหอยเนาะมาปล่อยเนาะ
หอยอิหยัง
หอยขี้กระต่าย
บ่เฮาบ่ได้เอาหอยอันนั้นมาปล่อยหอยอิหยังเนาะเขาเอิ้นนะหอยอยู่ในทะเลนะ
หน่วยหน่อย เดี๋ยวเหลือเจ้าอยู่ล้นๆเดี๋ยวเจ้าสิเบื่อเองดอก
คนลงงมหอยก็แม่น
ปอจัน
คุณจันนะท่านผู้ชมนะ
ปลาดุกขวเป็นพูงอยู่
เออปลาดุกคอกกูว่าสิซื้อแยงมาอยู่เฮ้ยแยงเขียวมาอ้อมใบให้มันได้กินเลย
เฮาสิได้ เออกล้องทำไมไปไกล
ไป ว่าลายดี
เจ้าเองเลย
นำกล่องนะบ่แม่นมือกล่องยางน้ำเฮาเฮายางน้ำมือกล่อง กูอยู่ครัวให้กู มือกล่องตามใจเด้อ
ปลาดุกคอ
ตามใจเพิ่นผู้ชาย
ของข้าว
ถ่ายหูก็ถ่ายหูตามใจ
สุกลงน้อง
เป็นก้อนผ่ากันเห็นบ่
โทรศัพท์ โทรศัพท์ใคร
เฮ้ยจะปีนถึงกุกพร้าวนะได้ข่อย1,000
เอาไว้
1,000 บาทได้
พันกีบ
1,000 บาทสิปีนแท้จะว่าเขา
พัน
เจ้าบ่มัก
ปีนบ่ได้บ่หะ
พันกีบเอาเลยแม่
โอ้ย
เอาไหม
พันกีบพันกีบ
บ่นะอยากได้1,000 บาทมาโดด1,000 บาทสิขึ้นให้ขึ้นเบิ่ง
เนี่ยแต่อยู่ไปนั่นรุ่นเลยเจ้าสิเบื่อดอกมันหลาย
เอาเลยแม่
มันอันนั้น
1,000 บาท
พันกีบ
ฝนเลย
โอ้ยเบิ่ง
กำลังตื่นเตะหนึ่ง
เนี่ยพัน
1,000 กีบไผสิไปขึ้นเนาะสิจ้างขึ้นนะพัน
สิเป็นอีหยัง
ไปเลย
เป็นบ้าบ่เงิน1,000นี่ข่อยก็มีอีนี่เด้1,000ข่อยมีพัน
อ๋อ
นี่เด้นี่เด้พี่น้องนี่เด้นี่ข่อย1,000ตัวนี้ใบข่วยบ่เออบ่แม่นใบข่วยเกิดพี่น้องมารีวิวเงินกีบ ใบข่วย
นั่นน่ะ
ตอนหน่อยเอิ้นใบข่วยพี่น้องเพราะมันมีหูข่วยเนาะนี่เบิ่งดีๆมันมีหูข่วยนี่เฮาก็เอิ้นว่าใบข่วยเด้พี่น้องไปขอเงินนำแม่บ่ได้ใบข่วยให้แล้วไปโรงเรียน
ตกเบิดเลย ใบกล้วย
บ่
เพิ่นจะจ้างเฮาใบนี่แล้วก็ขึ้นต้นมะพร้าวต้นนะพี่น้องคุ้มบ่
บ่ไปที่
คือสิคุ้มเนาะ ไปสิจ้าง
เป็นที่แม่นใบกล้วยใบตาล
ตีนี่เด้อ
ใครแล้วก็งมหอย <laughs> พอก็
ไปแม่ไหมถึงกกเผา
ป้า
เอาบอกผ้าให้กินแน่
บ่เท
ไปไป
เออเอาตัวมันจอนมัน
คันเอาอะไร
นี่มาไงนะ
เออมาบางใหญ่นึงค่ะ
ผูกข้าวโต๊ะน้องๆเฮ้ย
เบาแล้วกันเนาะบานา
บ่ตกหรอก
มันบ่เลิกหรอกเนาะพี่น้อง
สิเอาจังได
<laughs> บ่เลิกกัน
ที่บัว
เลิกบ่ ผู้เว้าคือสิลอยน้ำบ่เป็น
กูนี่ได้เลย
บ่คันมีคนให้เฮาเงินเฮาหลายเฮาสิขึ้นอยู่ <laughs> เฮาอยากได้เงินนะเฮ้ย <laughs> บ่มีเงินใช้
เป๊ปซี่ให้500
ไผหาย
ไหน
500 กีบ
ไลฟ์สดไปยังวะ
นี่เด้เอากระตุก
ไหน
ไลฟ์สด
นี่เลย
ฮะ
ร่มซูชิ
ปา ตึงเป็นตึง โหดอีหลีพี่น้องเอ้ย อู้
แม่น้ำเห็ดเนี่ย
อู้พี่น้องเบิ่งเฮาสิให้เบิ่งทุ่งนา
นี่ต้องไปเอาปลา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มือกล้องขี้คร้าน นี่พี่น้องทุ่งนาอยู่บ้านโศกป๊อเป็นตาม่วนดิ
โอ้ยเพิ่นเอ้ย
เอากล้องฉันคือเป็นแบบนี้อะ
600ปานนี้เนาะ โอเคได้ปานนี้
มันเป็นทุ่งแบบเพียงไปเลยเนาะพี่น้อง
รู้เปลืองเลย
มันบ่คืออยู่แถวบ้านอะไรเป็นตาม่วนอะดี มันบ่คือแถวบ้านซากสุกเนาะบ้านซากสุกมันรกได้มันเป็นป่าหลายแต่ว่ามันเป็นเรือนเนาะอยู่นี่
ใช่จะปูเซล
ยามเขาลำนาไอ้ลายคือสิเป็นตาม่วนเนาะ
เห็นบ่แยง
ยังสีดำค่ะ
เอามาเดี๋ยว
บ้านอีหยังอันนี้อยู่หน้าบ้านอีหยังอันนี้อยู่หน้าเข้าเป็นตาม่วนกว่าอยู่บ้านเขาอีก
เขียวบุฟูบ่
เห็นบ่แยงฮะ
มือกลองขี้คร้าน
แล้วพาไปเบิ่ง
อุ้ยเป็นสิตายพาเบิ่ง
บ่มีแนวกินแห่หญ้าพ้น
ของโปรด
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ประโยชน์เยอะบอกเลย
ถ้ามันงามจะพาไปเบิ่งเลย
เจ้าก็บอกหน่อยติ
แซ่บ
ของโปรดประโยชน์เยอะ
โอ้นะสิได้
รัก
ฮะ
แม่เฒ่าจะก็มาเบิ่ง
เพิ่นให้ไปขึ้นกองมะพร้าว
อยู่เบิ่งยังเก็ดข่อยฮะ เก็ดขี้ได้
กินข้าวนะเนาะ
อืม
แล้วข้าวก่อน มันสิเป็นกับข้าวเบิ่ง บอกสิเอาบ่เอา
อุ้ยเสียงหัว ไปขึ้นต้นมะพร้าว
อาจารย์
เบิ่งลิงสิขึ้นกองมะพร้าว
มาสี่คนคนเดียวลงงุม
ฮะ
มาสี่คนคนเดียวลงงุม
<laughs> มาสี่คนลงงุมหอยคนเดียว
ใจจะอย่าง
<laughs> ลิงสิขึ้นกองมะพร้าวพี่น้อง เบิ่งคนสิตกน้ำเด้อ แล่นมาหาแล่นคืนนะแม่ เอาแม่แล่นแม่ <laughs> ก็สิเบิ่งโอ๊ยตก สิเบิ่งคนตกน้ำก็
เฮ้ยตกกินของป้ามา
ตกตกจะได้กระตก โอ้โอ้ตกตก เพิ่น เพิ่น เอามาสิฮักเนี่ย
ใจดีดีไว้
ยังบาน
ทำใจดีๆไว้
เป็นว่าเพื่อให้แพทย์ได้คอนเทนต์ เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
ขึ้นก็ออกพาวเนี่ยอะไรซิวซิว
โบริเวณค้าสัตว์นั่นคือน้ำตา
เขาว่าเขาเขียนใส่หน้าปกหน้าปกคลิปว่ะ
ดีด้าแม็กอยู่เลย
เขียนใส่หน้าปกคลิปว่าอันนั้นย่างขึ้นก็ออกพาว เอาแม่เอาแม่
เขาลงคลิปในแพทย์เขา
โอ้ยตกนะแม่ตกนะแม่เนาะ
สุก
ป้าสมาลายแท้นี่ดอก
อ๋อ
อะไร
มันคือเด้งนี่วะ
<laughs> มันสิหักมาสิร้องไอ้สะ
ขึ้นได้เดี๋ยวลงทางนั้นเชื่อเลย
บ่โหลดลงโหลดโหลดน้ำ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอาหมกพร้าวมา เอาใส่มันแปลหมกพร้าวมาให้กินพี่น้องเอ้ย ฝน ใส่มันแปลหมกพร้าวมาให้กิน
มักใจจะได้บ่าวเลย
เออแสดงหมกพร้าวมาบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
บ่าไปติดปากมัน
สิเบิ่งคนตกน้ำ
ปุ่ม เดี๋ยวเขาเข้า
ลิงลิงอะไรคือลิงอะไรเนาะ
มักใจจะได้บ่าวเอ้ยแพทย์อยากกินมะพร้าวเอาให้ มักใจจะได้
นี่มันเราอยากกินมะพร้าวนะท่านผู้ชม พ้นเนี่ยไปจะไปเห็นคน จากอนาคตจะในมะพร้าว
ตกบัดเด้อถาเบิ่งบัดมาบัดกลับ
ตกบัดมาตก
เอาอีกมาหนึ่งวะน่ะ
เอ้า
ขากลับตกโอ้ยเอาหน่วยเดียวไหนมามันสิเป็นตะกินอยู่ว่าหน่วยเดียวของกันนะ
สิเอามืออะไรจับบัดเจ้าย่างมา
สิเบิ่งคนตกหนักนะพี่น้องเรื่องวันนี้เด้อ เคยเห็นไหม ต้นมะพร้าวนอนนะ
โอ้หัวบาดมือเลย ไอ้เขาว่าได้กิน
โอ้ยนี่
เอาเด้อ
มันสิไปตก
ไอ้เชื่อไอ้สัตว์เก่ง
ไปตก มันสิไปตกไปตกอยู่แค่มองแล้วมันสิมาเนาะ
อะไรซิมาเก่งแท้
ซิวๆมันว่า
ซิมาเก่งแท้
นี่บอกข่าว
มะพร้าวฟรี มะพร้าวพี่น้องอ๋อเราได้กินมะพร้าวแล้วพี่นักโอ้ป้ามะพร้าวนักพี่นักกินได้ซื้อลงมาไหลว่ะ
บอกข่าวอ่อนจะมันบอก
เอามันนะแห้งดี
เอาอันนี้
อีตัวดูคนลงงมหอยพาได้ห้อยล้านเลยพี่น้อง
เจ้าสิมาดีบ่
ไผ
เจ้าสิลงมาอยู่บ่จัน
มาเราสิมา
น่ากินของข้าวแล้ว
ผู้ใดสิมา
อีแม่ กับสาวบุญอเดียวเราสิลงมาดี
มึงดินชวนนี่ดิ
มึงงูมันกวดเอา หัวบาดมือเลย
หน่อยหน่อยจะเด้อ
จีน่าสิไป
เนี่ยให้เป็นเรื่องเอา
จีน่าสิไปกินมะพร้าวที่ดิ่งเอาลงมา
หน่วยทำนี่ใหญ่ได้มันก็บ่แซ่บ เธอเข้าใจไหมเนี่ย
มีไว้ฮะบ่มีอีสาน
เอ้ามันก็ยังไตหน่อย
ป๊อ
อ่ะเก็บเลย
มันจับอยู่ในนี่
จับมา
มันกระโดดแต่ว่า
เก็บมือ
พูดนะ
เดือดมาตัวใหญ่
คูบไหม
ไม่แม็กจับในเบื้อง
จับไหมอีหะจับการพระเอาฮะ
ว้าวเอาจำหอย
โอ้เอาเร็ว
เลือกห้อย ถือถือถือ
ว้าวเนาะ
ถือถือถือ
โอ้
อืม
มันดูดก้านพร้าวนะ
มันหลุดก้านเปล่านะ
มันจะอร่อย <laughs> อร่อยมากๆเลย
สำเลียงไว้เฮ้ยวะ
บ่ได้เลี้ยงเลยพี่น้องเด้อมันอยู่ในเอง
หน่อย หน่อยมันคือเอาหน่อยหน่อยแท้ ก็หน่อยหน่อยแต่แม็ก
เอ๊ะมันสิได้น้อยอู้อันนี้ก็
หน่อยหน่อยมันหน่อยร้ายก็ว่า
สะดวกคักเนาะ
โอ้ย
ฝนตกแล้วพี่น้อง
เอาง่วงกับย่านพ้นบ่ซะนี่
<laughs>
ย่านพ้นบ่ล่ะ
แต่เจ้าก็ยังบ่ไป
คืออ่านอุ้ย
ตัวเองก็ยังมานอน
นี่เขามันแทงมันเองเขาบ่ตัดบ่ตันว่ะ
เออ อิหยังก็ว่าแต่ว่าเขาควรแทงตัวเองหั้นนะว่าจั่งใดวะ
อย่าพูดคือกัน
เมื่อเขา มีเขาแล้วมันเจ็บก็ยัง
เมื่อกี้หาชุดแล้วกับเขากระด้าง
เออง่อยมันย้านฝนมึงแหน่
แน่มันเป็นกาโก้ของพางในน้ำเห็นบ่
เออ <laughs> อันนี้มัน
เนี่ย โอเค
เป็นการตรวจออกผ้าอยู่ในน้ำเนาะ <laughs> ถูกใจ
เห็นบ่
ถูกใจแฮง
เห็นบ่
มันเป็นการตนบักพร้าวอยู่ในน้ำพี่น้อง
เห็นบ่
โอ้ยมันบ่อาบเด้อพี่เห็นนั่นดิ
เห็นบ่ได้
<laughs> เบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้ยง่วงกะย้านพ้นพวกง่วงถ้ามีเขาแล้วมันเจ็บก็เราก็จะตัดออกนะ
นับไปหา
เขามันแทงตัวเองว้ายอย่ามันอยู่ในนี้ที่บ้านเด้อ งูอันนี้นะอย่างูอะไรมันมา
ว่าแบบนี้เลยนะเลย
เอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องเฮาก็สินอนเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศ แคมป์น้องพี่น้องเอ้ย
ยัน
ป้าอาจารย์มันยังงบหัวอยู่
สู้ๆนะ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ เป็นตูนแล้วเนาะ
เพื่อแม่เฒ่าเจ้าเฮ็ดโลด
<laughs> เก็บหอยไปหายไปเถานะพี่น้อง <laughs> ลูกเคยที่ดี
ใครบอกจะกี่โม
ส่งให้เจ้าแล้ว
ลูกเคยที่ดี
ใครบอกตัวเองกี่โม
ลูกเขยที่ดีคือ
น้อยได้เพิ่นมาอุ้ย
ให้อีมุ้ยส่งให้เด้โทรศัพท์อีมุ้ยน่ะถามมันดู
อะไรไล่เลยพี่น้องเอ้ย
ตาสะออนแม่ไหมเก็บเอาหน่อยอยู่ปลายมันหาหน่วยใหญ่ๆฮะ
เออ ว้า พอเนาะ
หน่วยใหญ่ๆอยู่ปลายมันคน
ฝนตกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เขาก็เขามาสนอยู่ในกระตูก
อ้าว ลืมมาตูบตัวนี้มันหัวพ้นว่ะ <laughs> ลืมมาตูบตัวนี้มันการพ้นบ่อยู่อาจารย์ <laughs> ตูบตัวนี้มันกลางพ้นมาอยู่
<laughs> ทำไมว่าอย่างนั้นล่ะ
ปลายมันถูก
โอ้ยมองหน้า
ระวัง
มันหัวลงมาพี่น้อง
เปียกแล้ว
แล้วแบบระแวงขนาด อะไรมึงเนี่ยอ่ะบอกนั่งก็ไม่มีอะไร ดูพี่บายยังเคยหัวอะไรหัวดีมึงเนี่ย เอามึงก่อน นี่ก็ได้พี่น้องนะเสียห้าบอกสดนะ
กินไปหามึง
พอได้จำนี่นะพี่น้องบ๊ายบายฝนตกครับพอได้โอ้ย เอาไปไว้ที่เก่านะ